ช้างสุขสบายดี แม่ก็เบาใจ วันนี้ก็เลยอยากมาประเคนของทำบุญ เขาว่ากันว่าผู้ที่ทำบุญถวายตะเกียง จะได้รับอานิสงส์ที่ยิ่งใหญ่ เหมือนไฟสองทาง
พบปะเจอเจออุปสรรคอันใดก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี
ดิฉันขอร่วมบุญด้วยนะเจ้าคะ เขาว่ากันว่าถวายจีวร จะเป็นผู้ที่พร้อมด้วยเสื้อผ้าอาภรณ์และเครื่องประดับ ไปไหนมาไหนก็จะมีแต่คนเคารพยกย่อง
เป็นที่ยอมรับของผู้คน
บุญแก้ปมนี้เอง
เขาว่ากันว่าทำบุญด้วยพัด บุญจะช่วยพัดพาเรื่องไม่ดีออกไป
ชีวิตก็จะมีแต่ความสบาย เขาว่ากันว่า
ถวายร่มจะส่งผลให้ชีวิตร่มเย็นเป็นสุข แม้ในยามตกทุกข์ชะตาดับ
ก็จะเกิดปาฏิหาริย์กลายเป็นดีได้ในทุกครั้ง
พอเถิดโยมแม่ พอเถิดสีกาแฟ